SUZUKI EAZY DRIVE เป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki ได้ง่ายๆ ผ่อนสบายในสไตล์คุณ เลือกรับแคมเปญสุดคุ้มค่า ดอกเบี้ย 0% หรือขับฟรี 90 วัน หรือว่าเลือกผ่อนนานสูงสุด 99 เดือนก็คุ้มสุดๆ กับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ถึง 30 มิถุนายน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม รถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศนะครับ เมดิมาสหน้ากากอนามัยที่โรงพยาบาลชั้นนำเลือกใช้ มาตรฐาน ASTM F2100 Level 1 จาก Nelson Lab ปกป้อง 3 ชั้น กันฝุ่น PM 2.5 และไวรัสอย่างมีประสิทธิภาพ มีสีให้เลือกหลากหลาย ดำ ขาว เขียว เหลือง ฟ้าม่วง และส้มสำหรับถวายพระสงฆ์และลายการ์ตูนสำหรับเด็ก เปิดขายปลีกและส่งแล้ว สั่งซื้อคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือ พกไปมันได้ทุกที่ทุกเวลากับ snack ที่ทานง่าย ได้ประโยชน์ เคี้ยวเพลินๆระหว่างทำงานอ่านหนังสือหรือว่าดูบอลก็ได้ อร่อยง่ายๆ ทั้งรสดั้งเดิมและรสบาร์บีคิว ในรูปแบบของซองช็อต หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok ของตรามือ Official ครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ทุกนาทีปีศาจแดงครับ ตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดข่าวประจำวันอาทิตย์ที่ 23 มิถุนายนนะครับ วันนี้ก็มีศึกยูโร 2024 ลงเตะเหมือนเดิม แต่ว่าก็จะเป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 3 แล้ว นะครับ ไปเริ่มกันที่กลุ่ม A ก่อนนะครับ เยอรมนีเข้ารอบไปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมีโปรแกรมเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ ส่วนฮังการีกับสกอตแลนด์นะครับ ก็ต้องมาฟาดฟันกันเองในเกมนัดสุดท้าย รู้สึกว่าจะเตะตี 2เนาะส่วนเมื่อคืนก็เตะกัน 3 คู่เข้มข้นนะครับ รวมถึงข่าวคราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำมาฝากกันเหมือนเดิม ผมไปที่เรื่องของยูโรก่อน เพื่อไม่ให้กินเวลาทุกท่านเยอะนะครับ แต่ก็ต้องสรุปผลแหละนะครับอ่ะจอร์เจียกับเช็กเกียครับเสมอกันไปที่1-1นะครับ เป็นจอร์เจียเนี่ยได้จุดโทษจากจังหวะที่ผู้เล่นเกมรับของเช็กเนี่ยนะครับไปทำแฮนด์บอลก็คือพยายามจะหุบแขนแล้วแหละนะครับ แต่ว่าจังหวะที่บอลมาโดนเนี่ยคือแขนมันกางไง นะครับแล้วมันกางออกผิดปกติไปหน่อยนะครับผู้ตัดสินเช็ค VAR เช็คก็ให้จุดโทษ แล้วก็เป็น จอร์จมิคาลทัตเซ่นะครับที่ตอนมาอุ่นเครื่องกับไทยยิงไทยไป 4 ลูกนะครับก็ ยิงจุดโทษนะครับให้กับจอร์เจียนำไปก่อน แต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยเช็คก็มาตีเสมอได้จากจังหวะเตะมุมนะครับเปิดเข้ามาจากทางด้านขวา แล้วก็มีผู้เล่นเช็คอะนะครับโหม่งไปชนเสาแล้วก็มาเข้าทางแพทริกชิกพักอกซ้ำเข้าไปเป็น 1-1 จากนั้นเช็คก็พยายามทำเกมรุกอะครับ แต่ว่าก็เจาะไม่ได้สุดท้ายก็แบ่งคะแนนกันไปนะครับ จอร์เจียเนี่ย2นัดมี 1 คะแนนตามทฤษฎีก็ไปลุ้นนัดสุดท้าย แต่นัดสุดท้ายเจอโปรตุเกส นะครับ ส่วนเช็คเนี่ยก็ต้องไปวัดกับตุรกีนะครับ เช็คก็2นัดนะครับ ตรงนี้ก็มีแต้มเดียวเหมือนกัน ส่วนตุรกีมี 3 แต้มที่ชนะจอร์เจียมาก่อน ก็เดี๋ยวมาว่ากันนะฮะ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับ เป็นเกมในกลุ่มเดียวกันนะครับ ก็คือเกมในกลุ่ม F ผมไปตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วก็มีดราม่านะครับ มีประเด็นต้องพูดถึงเยอะหน่อยก็คือตุรกีกับโปรตุเกส ผลเนี่ยเป็นโปรตุเกสนะครับ ชนะไป 3-0 นะครับ ได้ประตูจากแบโดซิวานาที 21 นะครับ แล้วก็มีประตู 2-0 กับ 3-0 นี่แหละที่ต้องมาคุยกันนิดนึงนะฮะอ่ะไปดูลูกประตูที่ 2 ซึ่งเป็นข้อถกเถียงของแฟนบอลเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับมันเป็นจังหวะที่ซาเมตอาไคดินนะครับกองหลังของตุรกีเนี่ย คือเขาพยายามที่จะคืนบอลกลับให้อัลไทบายินดีซึ่งเป็นประตูของยูไนเต็ดนะก็เข้าใจว่าหลายท่านให้กำลังใจเชียร์บายินดีอยู่นี่แหละ ลูกจังหวะนี้นะครับมันเป็นประเด็นที่ว่าโปรตุเกสเนี่ยเขาพยายามจะแทงทะลุช่องขึ้นหน้าแต่ว่าจังหวะที่เขาจ่ายบอลทะลุขึ้นหน้าเนี่ยเขาจ่ายเสียไปแล้ว <laughs> คือผู้เล่นโปรตุเกสอ่ะยังบ่นกันเองเลยนะครับแล้ว จังหวะของกล้องถ่ายทอดสดเนี่ยเขาก็ไปโฟกัสที่หน้าของเจ้าคันเซโลที่หัวเสียอยู่นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เป็นจังหวะที่ซาเมตอาไคดินนะครับเขาก็คืนบอลนะครับกลับไปที่บายินดีนะครับเนี่ยแหละครับจังหวะเนี้ยคือตอนแรกเหมือนเหลือบนิดๆนะครับแล้วก็ตัดสินใจคืนไปให้โดยที่ถ้าคุณดูช็อตเนี้ยคุณจะเห็นว่าบายินดีเองก็พยายามจะให้สัญญาแล้วนะครับว่าเฮ้ยนะครับไม่ต้องคืนเดี๋ยวฉันออกมาเล่นนะครับแต่สุดท้ายถ้าคุณดูไปเรื่อยคุณจะเห็นไหมว่ากล้องเขาจะกลับ มาจับที่กานเซโลนะครับแล้วอยู่ดีๆ ทุกอย่างก็เกิดขึ้นเร็วมากครับบอลมันก็ไหลกลับไปโดยที่บายินดีก็พยายามจะไปควักบอลคืนกลับมานะครับแต่มันก็ไม่ทันแล้วนะครับแล้วก็เป็นโปรตุเกสนำ 2-0 แล้วก็มันเป็นประตูที่สำคัญมากด้วยเพราะว่าตอนแรกเนี่ยตุรกีตามลูกเดียวเนี่ยมันยังอยู่ในเกมนะครับแต่พอโดนลูกนี้ไปนี่คือแล้วเจอทีมแบบโปรตุเกสอ่ะมันก็กลับมายากแหละ นะครับก็มีข้อถกเถียงกันเยอะว่า ช็อตเนี้ยนะครับใครผิดใครถูกคือถ้าถามแฟนบอลแมนยูไนเต็ดแฟนแมนยูไนเต็ดก็จะส่วนมากนะครับ เขาก็จะเห็นใจบายินดีอะว่าบายินดีก็พยายามให้สัญญาณบอกไปแล้วอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็แฟนๆก็บ่นเข้ามาเยอะว่าเฮ้ยเป็นกองหลังเนี่ยคุณไม่ควรจะส่งคืน ประตูในกรอบเขตโทษนะอะไรแบบนี้นะครับซึ่ง ตรงนี้ผมก็ได้ไปสอบถามโค้ชเก่งนะครับโค้ชพีรสิทธิ์มโหธรซึ่งเป็นโค้ชผู้รักษาประตูของทางTrue Bangkok United นะครับซึ่งโค้ชเก่งก็บอกว่าจังหวะนี้รับทั้งคู่ซึ่งประเด็นหลักๆเนี่ยมันอยู่ที่การสื่อสารมากกว่า นะครับซึ่งจุดเนี้ยเอาตรงๆผมก็เห็นใจไปยินดีนะคือเขาพยายามที่จะส่งสัญญาณบอกแล้วแต่ว่าอาจจะด้วยไม่ได้ยินหรือว่าอาจจะ เป็นความเข้าใจที่ผิดพลาดอะไรก็แล้วแต่นะครับมันเสียประตูไปสำหรับผมผมก็ มองว่ากองหลังเนี่ยควรจะรับไปเยอะหน่อยนะครับแต่ด้วยการสื่อสารที่มันต้องเล่นด้วยกันเป็นทีมนะครับมันก็ควรจะ รับไปด้วยกันทั้งคู่นะครับส่วนไอ้ในมุมของแฟนบอลนะที่มองว่ากองหลังไม่ควรส่งคืนประตูตรงกรอบ ผมคิดว่า มันก็มีฟุตบอลที่เตะกันมานานแล้วนะครับที่สามารถส่งคืนตรงกรอบได้แต่ผมใช้คำว่าในบางจังหวะที่มันเป็นลักษณะแบบนี้แล้วกันผมว่าคุณควรจะ1มองประตูก่อนว่าประตูอยู่ในจุดไหนแล้ว2คือถ้าสมมุติว่า คุณจะจ่ายคืนประตูเนี่ยคุณต้องเช็คก่อนไม่งั้นก็อาจจะต้องจ่ายเฉียงๆไปแต่ว่ากฎ 100% ที่ระบุไว้ว่าคุณห้ามจ่ายบอลคืนประตูแบบตรงกรอบอันนี้ผมคิดว่านะมันไม่ได้ 100% ขนาดนั้นแต่ว่าถ้าสมมติว่า ผมได้ข้อมูลจากโค้ชเพิ่มแล้วผมจะมาว่ากันอีกทีกับแฟนช่องเพจกันแล้วกันนะครับแต่ก็เข้าใจแหละหลายท่านก็เห็นใจบายินดีกับช็อตนี้นะครับก็หวังว่าเกมหน้านะครับที่เจอกับเช็คเนี่ยนัดต่อไปเนี่ยนะครับหวังว่าบายินดีจะได้ลงต่อแล้วก็พิสูจน์ตัวเองนะผมว่าเขาเป็นประตูที่ฝีมือดีคนหนึ่งแหละแฟนๆยูไนเต็ดก็ให้กำลังใจกันเยอะนะครับ ส่วนลูกที่3นะครับก็เป็นลูกปิดท้ายของโปรตุเกสช็อตนี้เนี่ยนะครับก็เป็นช็อตที่พี่โดนะครับ รับบอลแทงทะลุจากด้านหลังมาเป็น killer pass แล้วก็สิ่งที่คนชื่นชมกันเยอะก็คือเนี่ยแหละครับ พี่โดเนี่ยเลือกจะยิงเองก็ได้เพื่อเก็บสถิติเพราะว่ายูโรรอบนี้เนี่ยพี่โดยังยิงไม่ได้เลยถูกไหมฮะแต่ว่าพี่โดเนี่ยเลือกจ่ายให้กับบรูโน่ยิงเข้าไป ช็อตนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นช็อตที่คน ชื่นชมพี่โดกันเยอะมากๆว่าเฮ้ยพี่โดทำเพื่อทีมแล้วนะครับในวัยเกือบจะ40อ่ะใช่ไหมพี่โดเขาก็ มี ความ เขาเรียกว่าไงมีความรักให้กับการเล่นให้กับโปรตุเกสจริงๆคือเขาผูกพันกับทีมชาติของเขาอะนะครับแล้วก็เอาละนะครับโปรตุเกสก็ชนะไปมันก็ยังเหลือเวลาให้พี่โดรอลุ้นประตูอีกเยอะครับเพราะว่าโปรตุเกสเข้ารอบอยู่แล้วนะครับชนะ2เกมรวดนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าเกมนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยนะครับที่เจอจอร์เจียเนี่ยพี่โดจะยิงได้ไหมหรือว่าเกมต่อๆไปนะครับพี่โดจะมีประตูหรือเปล่าก็ค่อยว่ากันส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นเกมระหว่างเบลเยียมนะครับกับโรมาเนีย นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่า เบลเยียมนะครับเอาชนะไป 2-0 เพราะว่าเกมแรกเนี่ยนะครับเบลเยียมแพ้มาก่อน นะครับไปแพ้สโลวาเกียแบบโอ้โหน่าเห็นใจมากๆอ่ะลูกากูโดน VAR นะครับ cancel ไป2ประตูเกมนี้ก็โดนอีก นะครับคือยูริเตเลมันส์นะครับยิงประตูจากนอกกรอบเขตโทษนะยิงไกลให้เบลเยียมนำไปก่อน นะครับนำโรมาเนียนะฮะซึ่งคน assist ก็คือลูกากูนะเขาพักบอลในเขตโทษแล้วก็จ่ายคืนมาให้จากนั้นเนี่ย ช่วงประมาณกลางครึ่งหลังครับลูกากูรับบอลแทงทะลุจากเควินเดอบรอยแล้วก็หลุดไปยิง 2-0 แต่มันล้ำแบบไหล่กับสาบเสื้อกับปลายเท้านิดเดียวอ่ะนะครับฉะนั้นคือ ทัวร์นาเมนต์เนี้ยนะครับลูกากูอ่ะส่งบอลเข้าไปตรงตาข่าย3ครั้งแล้วแต่ VAR cancel หมดเลยอ่ะ ผมก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหมัน น่าเห็นใจอ่ะคือต่อให้บางคนจะไม่ชอบลูกากูบางคนเอาเขาไปเป็นมีมเป็นตัวตลกอ่ะนะครับแต่ว่าขณะเดียวกันคือ โอ้โหใครมันจะโชคร้ายขนาดนี้วะผมก็เลยในมุมส่วนตัวผมนะผมก็เลยอยากให้ลูกากูอ่ะยิงให้ได้ในทัวร์นาเมนต์นี้ครับคือคนพยายามอ่ะ มันสมควรที่จะได้อะไรกลับไปบ้างอันนี้คือในมุมผมนะซึ่งเบลเยียมมาเกมสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ย นะครับก็จะต้องไปวัดดวงกัน นะครับกับทางยูเครนนะครับก็เดี๋ยวดูว่าผลการแข่งขันเนี่ยนะครับจะ ออกมาในรูปแบบไหนนะครับก็ต้องชนะแหละนะครับส่วนยูเครนก็ต้องชนะเหมือนกันคือกลุ่มของเบลเยียมอ่ะมันกลายเป็นว่า ทั้งยูเครนสโลวาเกีย นะครับพวกเขาเองแล้วก็โรมาเนียเนี่ย3แต้มเท่ากันหมดเลยไปวัดกันที่นัดสุดท้ายนะครับแต่สุดท้ายเบลเยียมก็คืนฟอร์มนะกลับมาเก็บ3คะแนนได้ส่วนโรมาเนียก็เต็มที่แล้วครับแต่ว่าคือเกมเนี้ยถ้าใครได้ดูอ่ะเบลเยียมเขาใส่สุดจริงๆอ่ะคือเขาเน้นทุกจังหวะจริงๆโรมาเนียพยายามแล้วครับแต่ว่าความเข้มข้นแล้วก็ศักยภาพนักเตะมันสู้กันยากว่ากันตามตรงนะฮะ อ่ะยังอยู่ที่ยูโรนะครับผมไปต่อสั้นๆกับข่าวคราวของลุคชอนะครับจากซามี่ม็อกเบลผู้สื่อข่าว tier 2จากเดลิเมล ซึ่งโดยสรุปแล้วก็คือว่าลุคชอก็น่าจะยังกลับมาในเกมเจอสโลเวเนียนะครับในวันอังคารนี้ไม่ได้เพราะว่าวันเสาร์ก็ไม่ได้ซ้อมและวันอาทิตย์คือวันนี้ก็คาดว่าน่าจะไม่ได้ซ้อมด้วย นะครับฉะนั้นเนี่ยก็เรียกลุคชอไปรักษาอาการบาดเจ็บหรือเปล่า นะครับแต่ที่แน่ๆคืออังกฤษเนี่ยเอาตรงๆ เข้ารอบน่าจะเกือบ 100% อยู่แล้วนะครับซึ่งก็ต้องไปดูว่าไอ้รอบ 16 ทีมเนี่ยจะเจอใครแต่มันมีโอกาสสูงมากที่รอบแบ่งกลุ่มทั้งรอบเนี่ยชอจะไม่ได้เล่นนะครับแล้วก็มีโอกาสเช่นกันที่ถ้าชอเนี่ยยังไม่หายนะครับทริปเปียก็ต้องลงเล่นต่อไปในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับว่าไปแบบนี้นะครับ ฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ผมว่าเซาเกตก็อาจจะต้องกลับไปทบทวนนะว่าเขาตัดสินใจถูกหรือเปล่าคือชอเป็นแบ็กซ้ายคู่บุญอันนี้เข้าใจครับ แต่ว่าถ้ามันประเมินแล้วว่าไม่ไหวจริงๆอ่ะเนาะนะครับมันก็อาจจะต้องเป็นโอกาสของแบ็กคนอื่นๆไหมอะไรแบบนี้นะอันนี้มันก็แล้วแต่ผู้จัดการทีมแหละครับ นะครับแต่ถ้าผลมันออกมาคือคุณเรียกนักเตะมาแล้วเล่นไม่ได้เนี่ยมันก็ว่ากันไปสิ่งที่แฟนยูไนเต็ดต้องการก็คืออย่าให้เจ็บซ้ำเจ็บซ้อนหรือว่าอาการกำเริบแล้วกันคืออย่าเข็นนะครับถ้าสมมุติว่าจะเลือกลุคชอลงก็คือให้ชอเขาพร้อมฟิตจริงๆค่อยลงประมาณนี้นะฮะ ข่าวซื้อขายนักเตะนะครับวันนี้มีประมาณหนึ่งนะครับเป็นรายงานเข้ามาของมาริโอคอเตกาน่านะครับเป็นผู้สื่อข่าวสายสเปนของ The Athletic ซึ่งก็เป็นสายของเรอัลมาดริดด้วยนะครับ ผมก็เคยไปดูเขาทำข่าวนะครับก็มีหลายๆข่าวที่รายงานเกี่ยวกับเรอัลมาดริดอยู่ ประเด็นก็คือ มันมีข่าวจากคอเตกาน่าที่รายงานเข้ามานะครับว่า เลนี่โยโรนะครับได้แจ้งกับเรอัลมาดริดนะครับว่าเขาต้องการที่จะย้ายนะครับไปเล่นให้กับทีมราชันชุดขาว นะครับซึ่งสิ่งนี้เราทราบกันอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าข่าวนี้คอเตกาน่าก็ขยายความเพิ่มเติมแหละจากเดิมที่มันเป็นความเข้าใจของพวกเราเองว่าตัวนักเตะคือใจไปมาดริดนะครับแล้วก็น่าจะเลือกมาดริดอยู่แล้วแต่ว่าเหมือนคอเตกาน่าพยายามที่จะมาเหมือนแบบ ปักเสาให้มันลึกขึ้นมาอีก <laughs> นะครับว่าเฮ้ยคือตัวนักเตะถึงขนาดแจ้งมาดริดแล้วนะว่าเขาต้องการไปแต่ปัญหาอยู่ที่ค่าตัวนะครับเพราะว่า ลีลเนี่ยนะครับเขาต้องการประมาณ51ล้านปอนด์ นะครับแต่ว่าทางฟากของ เรอัลมาดริดเนี่ยเขาต้องการจ่ายในดีลนี้นะครับแค่ประมาณไม่เกิน33ล้านปอนด์เองฉะนั้นโหช่องว่างของตัวเลขมันอยู่ที่20ล้านปอนด์ตรงเนี้ย นะครับมันก็อาจจะมีทางเลือกนะครับ2อย่างก็คือเรอัลมาดริดก็ต้องรอถึงท้ายตลาดแล้วก็บีบให้ลิวจะเป็นต้องขายแล้วก็พยายามจะสื่อสารกับลิวว่าคือตัวนักเตะอยากมาเล่นให้กับฉัน นะครับนายต้องขายราคานี้แหละไม่งั้นเนี่ยทุกอย่างมันไปต่อไม่ได้อันนี้คือทางเลือกแรก นะครับหรือว่าอีกหนึ่งทางเลือกก็คืออาจจะมีทีมอื่นที่ไม่ใช่เรอัลมาดริดแล้วก็พร้อมจ่ายพร้อมเจรจา แล้วก็เอานักเตะไปเลยก็ได้คุณจำได้ไหมฮะเนี่ยไมเคิลโอลิเซ่เนี่ยนะครับก่อนจะไปบาเยิร์นมิวนิกซึ่งปิดดีลกันไปแล้วเนี่ยนะครับตอนแรกเนี่ยมันเป็นแมนยูไนเต็ดกับเชลซีนะที่มีข่าวตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยดีลโยโรอาจจะเป็นทีมอื่นที่ไม่เคยมีข่าวมาก่อนเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ตัวไปเลยก็ได้อาจจะเป็นผมไม่รู้เหมือนกันนะ ทีมในพรีเมียร์ลีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยทีมในเซเรียอาไหมทีมในบุนเดสไหมเราก็ไม่อยากที่จะไปคาดเดาว่าจะเป็นทีมอะไรนะครับแต่มันอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นเรอัลมาดริดก็ได้แต่ที่แน่ๆคือลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจครับแต่ทีนี้ใจนักเตะมันไปเรอัลมาดริดแล้วทำยังไงต่อดี มันก็อาจจะต้องย้อนมาคุยที่ยูไนเต็ดนะครับว่าสถานการณ์ตรงนี้คุณลองมองหาตัวเลือกอื่นไหม นะครับตรงนี้เนี่ยมันก็มี2คนนะครับที่เข้ามาเป็น2ชื่อแรกคือมาไตเซลิก นะครับเพราะว่าฟลอเรนเพลเทนเบิร์กผู้สื่อข่าวจากสกายเยอรมนี tier 3เนี่ยนะครับเขาก็ระบุมาอยู่แล้วว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยให้ความสนใจมาไตเซลิกแต่ตรงนี้เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันมีความสนใจที่จริงจังแค่ไหน เพราะว่าสื่ออังกฤษยังไม่เคยเล่นข่าวว่าแมนยูไนเต็ดสนใจเดลิกเลยนะครับฉะนั้นมันอาจจะเป็นความ สนใจที่โอเคเอเย่นติดต่อเข้ามาแมนยูไนเต็ดรับทราบว่าเดลิกมีโอกาสย้ายทีมนะครับประมาณนี้ นะครับแต่แมนยูไนเต็ดยังไม่ได้เดินเกมนี้ให้มันคืบหน้าในดีลของมาไตเซลิกนะครับแต่อีกรายหนึ่งก็คือ กอนซาโล อินาซิโอกองหลังโปรตุเกสที่เป็นแฟนยูไนเต็ดหลายคนอยากได้ นะครับค่าฉีก51ล้านปอนด์แล้วก็มียูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลสนใจคนนี้นี่คือฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานเข้ามานะครับแต่ปัญหาอยู่ที่อินาซิโอเป็นเซนเตอร์ถนัดซ้ายนะครับและยูไนเต็ดมีโอกาสจะเสียเซนเตอร์ถนัดขวาแล้วเล่นฝั่งขวา2คนก็คือวารานกับลินเดเลิฟที่ตอนนี้มีข่าวกับเฟเนบาเช่นะครับฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ถ้าดึงอินาซิโอมามันก็ต้องมาคิดแหละอินาซิโอก็ถนัดซ้ายเล่นฝั่งซ้ายเป็นหลักลิชาก็ฝั่งซ้ายอยู่แล้วจริงๆอ่ะเราเคยคุยกันไปว่า เซนเตอร์ถนัดซ้าย2คนนะครับมันพอที่จะเล่นคู่กันได้แต่ปัญหาคือมันก็มีบางคนจริงๆที่มันเล่นซ้ายได้ฝั่งเดียว ตรงนี้ก็ต้องว่ากันไปอีกทีหนึ่ง นะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันก็มีอีกหนึ่งกองหลังครับที่ถูกโยงชื่อเข้ามาหาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับนั่นคือแม็กซ์คิลแมนเป็นรายงานเข้ามาของจอห์นเพอร์ซี่จอห์นเพอร์ซี่คือผู้สื่อข่าวเบอร์1 tier สูงสุด ของฝั่งมิดแลนด์ครับชัวร์มากๆข่าวของเขานะครับรายงานจากจอห์นเพอร์ซี่นะครับจากเทเลกราฟ tier 1ระบุว่านิวคาสเซิลเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ได้ยื่นข้อเสนอเป็นเงินจำนวนหนึ่ง นะครับซึ่ง ยัง ไม่ได้มีการ ระบุนะครับตัวเลขนะครับที่มัน ชัดเจนขนาดนั้นนะครับ แต่ คาดว่านะครับคาดว่านะครับมันอาจจะเป็นตัวเลขประมาณสัก20กว่าล้านปอนด์ แต่นิวคาสเซิลยื่นเงินจำนวนหนึ่งครับ บวกกับดาวรุ่งของพวกเขาก็คือเอเลียตแอนเดอร์สันนะครับเพื่อที่จะยื่นข้อเสนอไปที่วูฟขอซื้อตัวแม็กซ์คิวแมนวัย27ปีนะครับซีซั่นที่แล้วเนี่ย ลงสนามให้กับวูฟนะครับ อย่างต่อเนื่องคือแทบจะไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บอะไรเลย นะครับ มีจุดแข็งอยู่ที่เรื่องของสภาพความฟิตสภาพร่างกาย แล้วก็เป็นกองหลังถนัดซ้ายอีกแล้วนะครับที่ออกบอลดีอ่านเกมดีขึ้นเกมได้บิวอัพเกมได้ นะฮะ ซึ่งคือจริงๆเนี่ยในรายของ Max Kilman เนี่ยนะครับแมนยูไนเต็ดใส่ไว้ใน list นานแล้ว แล้วจอห์นเพอร์ซี่ tier 1เทเลกราฟก็ยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับ มีแม็กซ์คิวแมนอยู่ใน list และอาจจะมีการยื่นข้อเสนอเดินเกมเพื่อดึงตัวคิวแมนในตลาดรอบนี้ถ้าสมมุติว่า พวกเขา มองว่า list ข้างบนเนี่ยมันไปต่อไม่ได้เขาก็อาจจะมองไปที่คิวแมนก็ได้นะครับอันนี้คือหมายถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ จากรายงานก็คือว่า เวสต์แฮมเคยยื่นข้อเสนอไปแล้ว25ล้านปอนด์คือเราไม่รู้ว่านิวคาสเซิลยื่นไปเท่าไหร่บวกกับเอเลียตแอนเดอร์สันนะครับแต่คาดว่าน่าจะประมาณ20กว่า เวสต์แฮมเนี่ยยื่นไป25ล้านและโดนปฏิเสธ ปีที่แล้วนะครับนาโปลีก็เคยยื่น30ล้านปอนด์ก็โดนปฏิเสธฉะนั้นเนี่ยตามข้อมูลจากจอห์นเพอร์ซี่ซึ่งเขาจะแม่นยำนะครับเขาระบุว่าค่าตัวของแม็กซ์คิวแมนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ40ล้านปอนด์แต่มันจะมีความ ซับซ้อนขึ้นมาอีกเพราะว่าไมเดนเฮดนะครับสโมสรนอกลีกที่ตอนนั้นวูฟไปดึงตัวมาเนี่ยเขาต้องการ เปอร์เซ็นต์ในการขายต่อหรือว่า sell on clause นะครับก็คือสมมติว่าวูฟขายต่อให้ทีมอื่นเนี่ย ไมเดนเฮดจะต้องได้เปอร์เซ็นต์ประมาณ 15-20% มันก็จะทำให้การตกลงตัวเลขกับทีมที่มาซื้อเนี่ยมันซับซ้อนขึ้นไปอีกแต่ประเด็นก็คือว่านิวคาสเซิลสนใจแม็กซ์คิวแมนครับยื่นไปแล้วนะครับก็เป็นเงินจำนวนหนึ่งบวกดาวรุ่งแต่โดนปฏิเสธไป ทีนี้ก็ต้องมาดูนะครับว่ายูไนเต็ดคุณต้องทบทวนแล้วแหละว่าจะยังไงต่อโยโรเนี่ยเป็นเซนเตอร์ที่เล่นฝั่งขวาได้แต่ใจไปเรอัลมาดริดนะครับมาไตเซลิก นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีความสนใจมากนักจากฟากแมนยูไนเต็ดมันอาจจะเป็นเกมของเอเย่นไว้ก่อนแต่ถ้าสมมุติว่า มันไม่มีทางเลือกแมนยูไนเต็ดอาจจะต้องติดต่อไปที่เอเย่นของเดลิกจริงๆแล้วก็ทำดีลกันนะครับอีนาซิโอสนใจครับแล้วก็แฟนๆอยากได้กันเยอะแต่ก็เป็นเซนเตอร์ถนัดซ้ายแม็กซ์คิวแมนก็เป็นเซนเตอร์ถนัดซ้ายเหมือนกันก็ว่ากันไปเรื่องเซนเตอร์นี่ เดี๋ยวต้องดูกันยาวๆนะครับแต่ว่าผมว่ามันมีการขยับตลอดแหละเพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้ปิดดีลเท่านั้นเอง ปิดท้ายที่เรื่องราวของเอ็ดสัน อัลวาเรสครับเป็นรายงานของเฟรนเพลเทนเบิร์กผู้สื่อข่าว tier 3จากสกายเยอรมนีซึ่งก็มีหลายท่านถามมันเข้ามานะครับว่าเอ้ยเพลเทนเบิร์กเป็นผู้สื่อข่าวสายเยอรมันเอ็ดสัน อัลวาเรสเป็นนักเตะทีมชาติเม็กซิโกนะครับสองสังกัดที่มีข่าวก็คือเวสต์แฮมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเหตุไฉนเพลเทนเบิร์กมารายงานได้ ผมไปพยายามสืบค้นข้อมูลมานะครับแล้วก็ได้ความว่าบาเยิร์นมิวนิกเคยสนใจเอดสัน อัลวาเรสครับ ฉะนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมเพลเทนเบิร์กอาจจะมี contact กับเอเย่นนะครับของเอดสัน อัลวาเรสนี่เองนะครับทีนี้ข่าวนี้ระบุเข้ามานะครับว่า จริงๆเวสต์แฮมก็ต้องการให้เอดสัน อัลวาเรสอยู่ต่อครับ แต่ว่าสถานการณ์มันไม่ถึงขนาดที่ว่าอัลวาเรสจะเป็นนักเตะที่ไม่ได้มีไว้ขายแต่ราคาของอัลวาเรสมันก็สูงนะครับ เวสต์แฮมเนี่ย quote ค่าตัวอัลวาเรสไว้หรือว่าตั้งค่าตัวอัลวาเรสไว้นะครับที่ประมาณ 50-67 ล้านปอนด์ นะครับและประเด็นก็คือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับได้มีการติดต่อไปยังทีมงานของอัลวาเรสไปในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับแล้วก็ได้ข้อมูลไปพอสมควรนะครับว่าจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการดึงตัวอัลวาเรสไป plan หรือว่าแผนชีวิตของอัลวาเรสเป็นยังไงบ้างนะครับค่าเหนื่อยเป็นยังไงอะไรแบบนี้และที่สำคัญคือเอริกเทนฮากนะครับชื่นชมแล้วก็ให้ความเห็นในเชิงบวกมากๆกับอัลวาเรสเพราะแน่นอนเคยร่วมงานกันมาก่อนที่อาแจ็กซ์แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มี ข้อเสนออะไรชัดเจนนะครับแต่เป็นการสอบถามเท่านั้นเอง ผมเข้าใจว่าหลายท่านต้องการได้กลางตัวต่ำหรือว่ากลางรับแต่ประเด็นสำคัญก็คือณตอนนี้เนี่ยนะครับ ยูไนเต็ดอาจจะต้องสรุปเรื่องราวของคาเซมิโร่ให้ได้ก่อนคือไอดีลกลางรับเนี่ยผมว่าทีมต้องเดินแน่ๆแต่มันจะอยู่ที่คาเซมิโร่ว่าปล่อยได้เท่าไหร่และปล่อยได้ไหม นะครับเอริกเซนก็ยังอยู่ในยูโรเห็นไหมครับ อัมราบัตอย่างเงี้ยนะคือมันยังมีข้อสรุปหลายอย่างในขาออกในแผนมิดฟิลด์ที่มันยังสรุปไม่ได้ อัมราบัตคุณจะซื้อขาดไหมมันก็ต้องขึ้นอยู่กับเอริกเซนกับคาเซนี่แหละนะครับก็รอกันไปแต่ว่า ก็ต้องถามทุกท่านแหละคุณคิดเห็นอย่างไรกับอัลวาเรสซึ่งจริงๆข่าวเราเพิ่งลงกันไปเมื่อสักวัน2วันที่ผ่านมาเองมั้ง นะครับแต่วันนี้ก็มีผู้สื่อข่าวอีกคนหนึ่งก็คือเพลเทนเบิร์กนะครับรายงานยืนยันว่ายูไนเต็ดสนใจจริงๆและเวสต์แฮมมันก็มีโอกาสที่จะปล่อยตัวมาด้วยนะครับก็ต้องดูว่าค่าตัวมันสูงอะนะครับ50ถึง67ล้านปอนด์อะ แฟนช่องเพจคิดว่ามันคุ้มกันไหมนะครับว่ากันนะฮะช่วงท้ายนะครับขอบคุณด้วยนะครับกับผู้สนับสนุนเหมือนเช่นเดิม นะครับวันนี้ฝากเอาไว้นะครับกับทาง Suzuki นะครับโปรโมชั่นล่าสุดนะครับ Easy Drive ผ่อนสบายนะครับในสไตล์คุณนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับกับแคมเปญสุดคุ้มค่าครับดอกเบี้ย 0% หรือว่าขับฟรี 90 วันหรือว่าเลือกผ่อนนานสูงสุด 99 เดือนครับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ถึง 30 มิถุนายนนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับขอบคุณนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับทาง Medimask ครับหน้ากากอนามัยที่โรงพยาบาลชั้นนำเลือกใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นฝุ่น PM 2.5 หรือว่า โควิด -19 นะครับเชื้อไวรัสแบคทีเรียนะครับ Medimask ป้องกันได้ครับในมาตรฐานที่แพทย์แล้วก็พยาบาลนะครับใช้งานเลยนะครับฉะนั้นก็สวมใส่หน้ากากไว้นะครับดี ในเรื่องของการป้องกันโรคจากทางเดินหายใจนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดฝากไว้ด้วยนะครับกับเมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือนะครับเป็น snack ที่กินที่ไหนก็ได้ นะครับในช่วงเวลาที่คุณดูบอลดึกๆนะครับก็จัดได้อันนี้คือเมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือรูปแบบของรสดั้งเดิมอันนี้คือรสบาร์บีคิวฉีกมุมซองเป็นแบบช็อตครับรับประทานได้เลยนะครับดีต่อสุขภาพกินแล้วไม่อ้วนด้วยกินตอนทำงานก็ได้กินตอนดูบอลก็ได้ยังไงฝากเมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือไว้ด้วยนะครับแล้วก็ท่านใดก็ตามที่อยากจะลงโฆษณา กับดูบอลกับแนทนะครับยังไงฝากไว้ด้วยช่องทางของเรานะครับสามารถแอดไลน์มาที่ @talktonat นะครับตามที่ปรากฏอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคครับประมาณนี้ครับทุกท่านครับก็คุณคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นต่างๆที่เรานำเสนอกันวันนี้ก็พิมพ์เข้ามาได้ ย้ำว่ายูโรลงเตะกันอย่างต่อเนื่องข่าวแมนยูไนเต็ดก็มีกันอย่างต่อเนื่องแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะลืมไม่ได้คือพักผ่อนนะครับอย่าลืมหาเวลาพักผ่อนกันด้วยเพราะบอลเตะกันเยอะ นะครับข่าวก็ต้องตามกันแต่ว่าสำคัญที่สุดเลยนะครับคือสุขภาพของเรานะครับวันนี้ลาไปก่อนใครที่อยากจะคอมเมนต์เรื่องอะไรก็พิมพ์มาที่ด้านล่างได้เลยเหมือนเช่นเดิมนะครับโอเคครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ